ตำบลปากหมาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุง ที่นี่มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน กว่า สี่สิบ ปีแล้ว ที่ประชาชนที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องอาศัยแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็โซลาร์เซลล์ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และกระจายความเจริญอย่างทั่วถึงทุกภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ในพื้นที่ ได้มีไฟฟ้าใช้ โดย PEA เริ่มดำเนินการปักเสาพาดสายไฟฟ้า ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ล้อมรอบด้วยป่าไม้ ภูเขา จึงเป็นอุปสรรคในการปักเสาพาดสายของ PEA ต้องใช้ความพยายามในการปักเสาพาดสายให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้ ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่แห่งนี้กว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน มีไฟฟ้าใช้ได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกครัวเรือน สร้างความสุขและรอยยิ้มของประชาชน หลังรอไฟฟ้าเข้ามาในพื้นที่เป็นเวลานานหลายปี
ตอนไม่มีไฟฟ้าใช้มันอยู่ในโลกมืดอะค่ะ เด็กทำการบ้านก็ทำไม่ได้กลางคืน แล้วต้องใช้ตะเกียงอะการสื่อสารทุกอย่างมันลำบากหมด ขอบคุณการไฟฟ้านะคะ ที่ทำให้พวกเราได้พบแสงสว่าง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่จะได้มีไฟฟ้าใช้ จะได้มีไฟใช้ในการรีดผ้า การทำการบ้านค่ะ
ขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากเลยครับที่มีส่วนได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเราชาวบ้านในหมู่ที่เจ็ดผากหมากครับขอขอบคุณมากครับ
โครงการนี้เสมือนพลังแห่งการพัฒนาชุมชนห่างไกล ที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างโอกาสทางการศึกษาของเยาวชน สร้างความปลอดภัย และการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนต่อไป